ครับมาเบิ่งทางฝั่งของจังหวัดยโสธรกันแน่ครับ ตอนนี้ยโสธรเนี่ยยังคงมีระดับน้ำที่วิกฤตแม่น้ำซีจอร่นตะลิง ส่วนในพื้นที่ของลำเซบายคลี่คลายนะครับแต่กระทิงร่องรอยแพ้หน้าเขาเสียหายกว่า 2,000 ไร่รองผู้ว่าราชการเองก็ลุยพื้นที่สั่งเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นครับ นายขันชัยทันทิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยนางสาวพรชนกตั้งสิริกุลรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรได้นำคณะหัวหน้าส่วนราชการครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในอำเภอคำเขื่อนแก้วหลังพบระดับน้ำในแม่น้ำสายหลักยังคงมีผันผวนและก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนในหลายพื้นที่โดยจุดที่ลงก็คือลำน้ำซีครับบริเวณสถานีวัดน้ำ E97 บ้านดอนขยอมตำบลสงเปือยซึ่งกะ จากการตรวจสอบนะครับกับพบว่าลำน้ำซีนี่ยังมีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยที่ระดับน้ำครับเพิ่มขึ้นมาอีก5เซนติเมตรอยู่ที่12เมตร45เซนติเมตรซึ่งต่ำกว่าตลิ่งเพียง5เซนติเมตรเท่านั้นส่งผลให้ถนนสายหลักบ้านบุงหวายครับบ้านดอนขยอมมีน้ำท่วมขังเป็นบางหม่องสูงประมาณ20เซนติเมตรแต่ยังสามารถสัญจรได้ขณะที่จุดบ้านไส้งามตำบลกุดกุงระดับน้ำเพิ่มขึ้นมา2เซนติเมตรเหตุให้ถนนทางเข้าหมู่บ้านครับถูกน้ำท่วมสูงประมาณ30เซนติเมตรแล้วเป็นระยะทางยาวกว่า90เมตรแม้รถน้อยนะครับยังสิสัญจรได้แต่ว่าในพื้นที่การเกษตรในพื้นที่ลุ่มต่ำยังคงจมอยู่ใต้น้ำณตอนนี้แนวใดก็ตามครับยังบ่มีรายงานบ้านเรือนราษฎรที่ได้รับผลกระทบโดยตรงแต่อย่างใดครับ
จากนั้นนะคะได้ไปติดตามนะคะสถานการณ์น้ำในลำเซบายที่บ้านกุดเปงตำบลเล่าให้นะคะซึ่งพบว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นค่ะโดยระดับน้ำลดลงถึง15เซนติเมตรแต่ก่อนหน้านี้ค่ะมวลน้ำได้มีการเอ่อล้นเข้าท่วมที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะจำนวนขออภัยค่ะของอบต.เล่าให้นะคะจนต้องมีคำสั่งในการปิดการเรียนการสอนชั่วคราว นอกจากนี้พื้นที่นาข้าวของเกษตรกรในบริเวณที่ลุ่มต่ำก็ได้รับผลกระทบหลายค่ะโดยคาดว่ามีพื้นที่เสียหายประมาณ 2,239 ไร่จากเกษตรกรนะคะที่ได้รับผลกระทบอีก173ครัวเรือนก่อนที่จะมีการเดินทางไปที่บ้านปักแหดนะคะที่ตำบลนาคำซึ่งจุดนี้ค่ะก็ยังเป็นจุดที่ยังคงต้องเฝ้าระวังแม้ระดับน้ำจะมีการลดลงแต่ถนนสายบ้านปักแหดนะคะแล้วก็บ้านสังทอนอกยังบ่สามารถที่จะใส่รถในการขับขี่ได้ตามปกติโดยทางอบต.นาคำเพิ่นก็ได้ติดป้ายประกาศค่ะบอกเตือนประชาชนนะคะให้หลีกเลี่ยงเส้นทางเส้นนี้และก็จากการประสานงานสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำเซบายจังหวัดอำนาจเจริญซึ่งอยู่ถัดไปยังคงน่ากังวลค่ะ
ทางนี้ครับทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรก็ได้กำชับให้ทุกหน่วยงานเฝ้าระวังและก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับปริมาณน้ำที่อาจเพิ่มสูงขึ้นอีกเนื่องจากครับในพื้นที่อำเภอคำเขื่อนแก้วนี่ก็ยังคงมีฝนตกเล็กน้อยว่าปริมาณได้ 0.6 มิลลิเมตร และกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ยังคงพยากรณ์ว่าสิมีฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ ซึ่งอาจส่งผลให้สถานการณ์กลับมาวิกฤตได้อีกเทื่อหนึ่งได้ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตสถานการณ์นะคะ ที่จังหวัดยโสธรนะคะ ก็ถือว่าบรรยากาศตอนนี้ในหลากหลายพื้นที่ก็น้ำลดลง แต่บางพื้นที่ก็ต้องมีการเฝ้าระวังอยู่นั่นเองค่ะ